วันนี้นะครับนี่ผมพามาร้านน้ำเต้าหู้ชายน้ำนะครับ
ค่ะ
มาพบกับพี่แก้วนะครับไปติดตามกันครับ ต้นนะครับพี่แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่ร้าน โอ้นี่น้ำเต้าหู้นะฮะ
อ่าน้ำเต้าหู้นะ
น้ำเต้าหู้ชายน้ำ อันนี้ใส่เครื่องใส่เครื่องด้วย
อันนี้ใส่เครื่องจ้ะ
เครื่องนี่มีอะไรบ้างครับเนี่ย
เครื่องมีวุ้นมีสาคูแมงลักข้าวบาเล่ หอยค่ะ
อันนี้น้ำขิงเต้าหวยนะครับร้อนๆเลยนะ
แยกไว้เลยใส่แยกค่ะ อ๋อเอาเป็นขิงเดียว
นอกจากน้ำเต้าหู้ร้อนๆนะครับก็นี่นะครับนี่นะครับ นี่ ปาท่องโก๋นะครับทอดร้อนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ปลาท่องโกร้อนๆเลยปลาท่องโกไม่ได้ใส่ไข่นะทานเจทานได้ เต้าหู้ร้อนๆได้แล้วค่ะ
โอ้โหนี่นะครับน้ำเต้าหู้นะ ใส่เต้าหวยด้วยไหม
ได้ได้ค่ะใส่เต้าหวยด้วยจ้ะ
ใส่เต้าหวยด้วยนะนี่นี่พิเศษใส่เต้าหวยด้วย
พิเศษเติมเต้าหวยด้วยค่ะ
นี่เต้าหวยด้วย นะ น้ำเต้าหู้นะครับ อืม หอม นี่มีเต้าหวยด้วย อืม ยอดแก้วครับร้านเต้าหู้ชายน้ำเนี่ยเปิดกี่โมงครับเนี่ย
สิบ่ายสามครึ่ง
ไปสามครึ่งแล้วปิดแล้วครับ
สามทุ่มค่ะ
สามทุ่มนะโอ้โหลูกค้าเยอะมากๆเลย
จ้ะ